ซึ่งวันนี้นะคะก็ ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของโคราชเป็นที่น่ายินดีที่ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วนะคะแต่ในความยินดีนี้ก็มีข่าวร้ายเช่นกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มีหนุ่มคนหนึ่งอยู่เป็นชาวอำเภอขามทะเลสอนะคะก็เสียชีวิตเป็นรายที่ สิบสอง ของโคราชค่ะ วันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดนครราชสีมามีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายในวันเดียวกันนะคะข่าวดีก็คือโคราชของเราเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นครั้งแรกหลังจากการเกิดแพร่ระบาดระลอกใหม่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม เก้าร้อยห้าสิบสาม รายรักษาหาย แปดร้อยสี่สิบห้า รายยังรักษาอยู่ เก้าสิบหก ราย แต่ข่าวร้ายนะคะก็คือมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งรายรวมผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้ สิบสอง รายค่ะ
สำหรับข้อมูลของผู้เสียชีวิตรายที่ สิบสอง นะคะ ของโคราชก็เป็นชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ อยู่ที่อำเภอขามทะเลสอ ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวก็คือโรคไต ต้องฟอกไตเป็นประจำค่ะ แล้วก็มีโรคเบาหวาน มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากภรรยา โดยวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ภรรยาแจ้งว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันที่ สิบห้า พฤษภาคม เข้าตรวจที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และแอดมิดรอผลวันที่ สิบหก พฤษภาคม ผลตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งอาการของผู้ป่วยไม่ดีขึ้นนะคะ แพทย์ก็พยายามช่วยเหลือจนสุดความสามารถ แต่ว่าเนื่องจากผู้ป่วยมีโรคประจำตัวค่ะ เป็นเหตุให้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธธรรม สามหนึ่ง นครราชสีมา ได้นำศพไปฌาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ